สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนแล้ว วันนี้เรามาพบกับสองต่อ Channel เราได้ชื่อช่องอย่างเป็นทางการแล้วลงมติเป็นที่เรียบร้อย สองต่อ Channel ค่ะ วันนี้นะคะเรามากิน
กินข้าวหรือกินอะไรดีครับ
อะไรดี
ส้มตำปูปลาร้ากับ ไก่ปิ้ง ไก่ย่างแล้วก็ปลาดุก
ย่าง แคบหมูนะคะทุกคนแล้วก็มีผักมีข้าวเหนียว
แคบหมู
วันนี้เราเปลี่ยนเจ้า
ครั้งที่แล้วคือ
เหนียวมาก
ข้าวเหนียวเหนียวมากเหนียวจริงไม่ได้โกหกอะไรไม่ได้โกหกข้าวเหนียวจริงแล้วนี้
เฮ้ย
ได้ข้าวเหนียวไหม
อันนี้ดีกว่า อันนี้เหนียวจริงมันเคี้ยวไม่ไหวอ่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะมากินส้มตำกันเลยนะ
อันดับแรกคืออยากกินน้ำ
ก็เปิดก่อน
ไม่กินไปเลย
นี่ทุกคน ยั่วๆเลยจ้ะ นี่ ไปก่อนเลยคำแรก ไป
Wow.
ดีมาก โห เผ็ดอะ สุดยอด นี่น้ำเยอะๆน้ำอะไรเป็นอะไรน้ำในส้มตำเป็นอะไรที่แซ่บมาก เพราะว่า เราเอาไว้ซด
แค่หมูมันใหญ่จังวะ
วันนี้เรามา สองคนมันก็เลยดูแบบแน่นๆปะแน่นปะ
แม่งกูอึดอัดมาก
Wow.
บอกให้ถ่ายคนเดียวก็ นั่นแหละมันจะแบบ มันไม่เท่ากับชื่อข้องชื่อข้องวะ
อ่ะมันแบบอะไร
ชื่อช่อง
ชื่อช่อง ชื่อห้องอย่างว่า ตูดไก่
ชื่อแก้ว
Wow.
มีใครไม่กินตูดไก่บ้างอ่ะ แต่เนี้ยกินนะ
บอกทำไมอ่ะ
อ้าว เราก็ถามเพื่อนๆทุกคนไง
อ๋อ
ถามเพื่อนไม่ได้อะ
ถามได้จ้าขอโทษ
โอ้ยส้มตำนัวๆ
ไม่มีทางเข้า
เอา
Wow.
ข้าวเหนียวจิ้ม มือเราล้างแล้วนะ อย่าหาว่าเด้อ
Wow.
เจ๊ มากแล้ว หอม มีใครไม่กินหอมบ้างนี่เรื่องคำถามมีใครไม่กินหอมบ้าง
เราจะไปแล้วมีใครไม่กินปลาดุกบ้าง
หอมมัน
มีใครไม่กินแคบหมูบ้าง
ไม่เราต้องเลือกอันที่แบบคนไม่ค่อยกินอ่ะ มันแรงอื่นนัดวะ
ไอ้กูว่านะ
ไม่เป็นไรเรารักกัน โอ้ย
Wow.
ตอนนี้อยากรู้มากว่าหน้ากล้องเป็นยังไงเราไม่ชินอ่ะ มันแบบ
มันเขินเหรอ
เข้าใจค่ะ แบบมันแบบ อยากดูตัวเองอ่ะว่าเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยตรงแบบหน้ากล้องอ่ะ
หมู อร่อย
ไปทุกคน
สุดยอด
Wow.
เฮ้ยลืมแนะนำผักเลย
ไม่ทันละ
มันมีผักยาว ก็ ผักกาด แล้วก็ <coughs> อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกผักอะไรอ่ะแต่เวลากินไปแล้วมันเหมือนวาซาบิกินมันอ่ะ เพราะว่าไปแล้วก็จัดเลย แกะดิ ใช้ซะแล้ว นี่ อ้าวไป มากินกันนะทุกคนนะ โอ้ยส้มตำคือแซ่บ นี่น้ำ ชอบมากเลยส้มตำที่น้ำเยอะๆเงี้ยมันแบบโอ้มันได้ซดอะทุกคนเหมือนก๋วยเตี๋ยววะ
กินส้มตำ
Wow.
อุ้ยทุกคนมันติดอ่ะ
กินแล้วโดยไวเราอะ
อุ้ยทุกคน ฝนตกอาจจะได้ยินเสียงฝนบ้างนะ เล็กน้อยถึงมาก
นี่ตกใจ
Wow.
เดี๋ยวในอนาคตอาจจะแบบมีที่กว้างกว่านี้หรือว่าเป็นเพราะว่าเรา ตัวใหญ่หรือว่า มันเขาไม่ได้เรียกว่าตัวใหญ่อ่ะ เขาเรียกว่าตัวแบบปุ๊กปิ๊กน่ารัก น้องปุ๊กปิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ปุ๊กปิ๊ก แต่ดุกดิกนี่หมาแล้วนะชื่อหมา
หมา
หรือว่าอะไรหมาชื่อปุ๊กกี้
นั่งอยู่ข้างแต่เราแพนกล้องไม่ได้เพราะว่าไม่มีคน ถ่ายให้เราอ่ะวันนี้เรามาสองคนไง
สองคนกับหนึ่งสัตว์
สัตว์หนึ่งตัว
นั่งอยู่
น้องนั่งอยู่ข้างนะ
เราหิวละ โอ้ยตกแรงมากเพื่อนๆได้ยินเสียงกันไหมอ่ะ
Wow.
ตกแรงนะ แรงนะ
ปูปลาตกแรงว่ะ
เนี่ย
อุ้ยแรงนะ
กี่ตัวละ นี่ทุกคนไป
ไปไหนอะ
ความรักมากินส้มตำไง Cheers
ด่ากูอะ
ว่าเชียร์ชนแก้วอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ วันนี้เราจะเลยอีกไหม
ไม่รู้ค่ะ แล้วแต่ใครกิริยามารยาทใครค่ะ
เฮ้ยมันเป็นแบบธรรมชาติปะคนเราไม่เลอะก็แปลก
เดี๋ยวก็เลอะเดี๋ยวกูก็เลอะ
<laughs> อืม
ไม่อยากกินครับหมูอ่ะ กลัวอ้วน
เฮ้ย กูยัง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมาไกลแล้ว
อันนี้มันไกลเกินเอื้อมไหม
อืม
ไม่ต้องกินตามฉันจะหยิบแคบหมูของฉันพอดี
แหมหัวกันนะ โอ้ยเอาดู
โอ้ เสียงฝนจะไปไปมาๆนะอันนี้อยู่ดีก็เดี๋ยวตก
ใช่
Wow.
มาทุกคนมา หรือว่าทุกคนก็อยู่ที่บ้านแล้วทุกคนก็เห็นเราแล้วก็ไปซื้อมากินอะไรอย่างเงี้ย เป็นแรงบันดาลใจในการกิน
ใช่
บางคนเป็นแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนัก แต่นี่ไม่ใช่นะ เพิ่มน้ำหนัก
ทุกคนต้องกินนะ
แล้วไม่เห็นเพื่อนกินส้มตำเลย
เพื่อความอยู่รอดใครอ่ะ ก็กินอยู่นี่ไม่ใช่ไงพวกตำอ่ะ
อ๋อ
คือมันแบบ พริกอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
พริก
ไม่เอาพริกออกนะ เฮ้ย
Wow.
ย่อย โอ้โห ทุกคน โอ้ยนี่น้ำส้มตำ หอมแดง แคบหมู นี่ นี่ ดูซิว่าจะเข้าปากได้ไหม
6 ค่ะ มานั่งเป็นเพื่อนดู เป็นกำลังใจให้ติ๊กกิน
มันหวานมากอะทุกคน
นี่มัน ทีหลังก็สอบมาเลย อุ้ยดูดิ อุ้ยดูดิดูสิเพื่อนเพื่อน
Wow.
ไม่เป็นหรือเปล่า เราจะจูเราจะจู
มันแบบ ใช่ไหม
เราจะจู
ไขมัน
โอ้ย มันเผ็ด มันแซ่บ มันนัว มันไม่ได้เผ็ดแบบ <coughs> มันเผ็ดอร่อยอะทุกคน นี่ นี่
คือดังกึก อือหือ
โคกร้านนี้เขาดีจริง
ร้านใครอะ
ร้านแม่
ไปทุกคน คำโตๆใหญ่ๆหนึ่งสอง
จัดไป นานนั่นล่ะ
Wow.
ก็ฟินเนาะโอ้ยสะดีสะดิ้ง
สุดยอด กินแบบนี้เปลืองเงินซื้อเลย
ไม่เป็นไร เดินไปหน้าบ้าน เอาไปหล่อยแม่แม่เขาป่องเลยนะแม่นะ นี่ ทุกคนมา นี่ อุ้ยไก่
ไก่ เขาก็บอกว่ารู้เลยว่าเป็นไก่อ่ะ
เออใช่
Wow.
ไม่กิน
อร่อย
Wow.
เฮ้ย อุ้ยเราจะอ้วนยังไงเนี่ยเรากินแล้วแบบมีแต่ผักทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆ
ไม่มีอะไรอ้วนเลยนะ
อ้วนยังไงวะเนี่ย
ผักมีสารเร่งโต
โอ้ยโต
ไอโตชอบกินผักไง
Very good.
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้ย สับสะ
This is อ่ะ
แหมเพิ่งหากินมา
เอาไปดิ
อะไร
อย่างละนี่
ปลาดุกนะ
พิจุก เมื่อกี้ไม่เล่น
คุณนึกทับอยู่แต่นึกไม่ออก
หนึ่งสอง
โอ้ my god นี่ฆาตกรรมแล้ว
แต่
YouTube มันจะขึ้นอะไรปะเนี่ย
เกินไอ้บ้าก็แค่ปลาดุก
โอ้โหมึงดึงคอขนาดนี้
โอ้
อะไร
ไม่รู้ว่าจะชอบกินปลาดุกตัวเล็กอะ
Wow.
สุดยอด โอ้ย ลืมเลยน่ะ
ดูดิ ดูเนื้อสิ
ควรจะดูเลย ปูกับปลาดูเลย
ดูปลา
นี่ วะ อืม ปูอร่อย
Wow.
ขอโทษนะทุกคนตอนแรกเราว่าจะไม่ทำ อย่าเขินทุกคนนะ
เราก็จะเลยเก็บไว้เก็บไว้ลูกเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้ไม่ดี
ก็มันไม่เลอแบบนั้นน่ะ
เวลาเลยแล้วมันจะโล่ง โอ้โห
เหมือนกบเลย
อึ๊บ
อึบไว้ไง เกรงใจอ่ะ
ไม่น่ามีคำว่าเกรงใจลงเหลืออยู่แล้ว นี่ โอ้โห อยากให้ทุกคนแบบลองมากินเลย ร้าน
ไม่
เฮ้ยไม่บอกชื่อร้านดีกว่า
สุดตานั่นแหละ
เป็นร้านประจำเอาว่างี้ฝ่า
ปลาดุกก็ร้านประจำ
ขอโทษนะ
ที่ไปลูกพี่
อุ้ยเขินนะ
ได้ทีก็เอาใหญ่เลยเอิกอาเอิกอา
หมาเปิดประตูเข้ามา
มา คุกกี้
คุกกี้ทำแบบนี้ไม่ดีนะลูก ห้ามเปิดประตูเข้ามา มาเปิดประตูเข้ามาสุดยอดหมาบ้านนี้
หลุดแล้วมั้งหักแล้วมั้งมันอะ
Wow.
ปูดีมาก
อิ่มมากอ่ะอันเนี้ย
เด็กกินข้าวต้มกุ้ยละ
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่กินเราพูดแล้วว่าเราไม่กิน จริง
อย่าไปเชื่อ
เออเชื่อสักครั้ง
เชื่อว่ามันไปกินค่ะ
เอ้ยหอมน้ำอ่ะ
เท่ากันเลย
ไม่รู้ว่าทำแบบเนี้ย ประมาณ200 รอบมั้ง
มันแบบ อร่อยจนแบบ เนี่ย
เอออร่อยจริง
ครั้งต่อไปเรากินอะไรดีวะนึกไม่ออกวะ
ก๋วยเตี๋ยว
เออกินก๋วยเตี๋ยวซื้อเขา ร้านประจำ
ทำเองก็ได้
ไม่เอาซื้อเขาดีกว่าอีก
ทำเองอย่างเดียว เสียกันแล้ว อธิบายออกไม่ถูก อุ้ย มันเหลืออยู่
อุ๊ยแบบอุ๊ยเป็นไรกลุ่มแบบนั้นอะแต่ป่าละอุ๊ย ของกินที่ตัวเองจะกินเหลืออยู่
<coughs> โอ้ย สุดยอด สุดยอด มื้อนี้ อุ้ย ไอเขาหนา เฮ้ย ที่เหมือนอึ่งอ่างกบเลยอ่ะ
เก็บปากกาไม่ได้
ตกใจเลย
ลงได้
อือหือ โอ้ย สุดยอด สุดยอด
อ๋อเสียวฟัน
Wow.
แขนมึงบังปลากูอะ
โอ้โห พักไปยุบเลยนะวันเนี้ย
ก็บอกอยู่ว่ากินผักก็มันโตไว
Chicken
ไก่ย่างภาษาอังกฤษเรียกว่า
Grilled chicken Grilled chicken เหรอ ไม่รู้อะไม่ใช่มึงก็โชว์ความโง่เลย Grill น่าจะว่ายากนะ กูเคยเรียนสมัยเลยนะ
มาอีกแล้ว
อ้าว สวัสดีค่ะ <coughs> โอ้ยทุกคน เราต้องลากันไปก่อนแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย
ไม่ ขอน้ำหน่อย
อ่ะเฮ้ย มันจะดีเหรอ
เอาง่ายๆว่าถ้ากูติดคอก็คือตาย
โอ้โหเอาน้ำพาย
โอ้โห เล่นเย็นพระแล้ว
อันนี้สนิท
ล่าสุดสนิทกับพระแล้วสนิทให้ครบครบพระ
ก็ไหวทุกวัน ลูกตีลูกตี
สี่
อ่ะ ทุกคน ขอเช็ดมือก่อน
เอาอะไรเช็ดผ้ากระดาษ
ค่ะค่ะค่ะ อายเขา
ว่าแล้ว
ไม่ใช่ นี่คือผ้าไว้เช็ดมือของเรา อ่ะ
ผ้าเรามึงเพิ่งหยิบแต่เมื่อกี้ผ้าอะไรก็ไม่รู้
ผ้าเอ้ยผ้านี่ไงผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดตัวของแม่ เดี๋ยวไปซักให้แม่เขา ค่ะทุกคนวันนี้ เราก็ต้องลาไปก่อนนะ
กันไปไก่
ไปก่อน อ่ะ ทุกคนนะมันจะไม่เดิมก็ไม่ได้ทำยังไงอ่ะ เดี๋ยว
จะตายแล้ว
เพื่อนๆจะเลยไง โอเคเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะเราต้องลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุก การดูการกดไลค์และการกด subscribe นะคะเพื่อนๆที่กดให้เรา เพิ่งเริ่มที่จะทำ YouTube ตัดสินใจอยู่นะว่าจะทำให้มันจริงๆแล้วมันไม่ว่าง
ตอนแรกก็ตัดสินใจตั้งแต่ตัวยังไม่ น่ารักปุ๊กปิ๊กอะไรเขาเรียกว่าปุ๊กปิ๊กอยู่เลยแบบ
เอา นอนละเมอเราเมื่อกี้ เฮ้ยมึงทำไมพูดเหมือนกันนะ เฮ้ยน่าเกลียด อ้าวจะทำไมอีกอะได้เอาเปลี่ยนคำอื่นอุ้ย
ว้าว
ว้าว เฮียหนุ่มกันใจ อุ้ยอ้างชื่อ พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มของเรา
หนุ่มไหน
หนุ่มกลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนุ่มเฮ้ยเฮ้ย
กูว่าเราเลิกพูดดีกว่า
คือกูว่าแล้วจบนะ
เดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวนานยาวไกล
โอเคเพื่อนเราลากันไปก่อน
กูพูดทำไม
มันจะจบไหมเนี่ยวันนี้คลิปมึงเนี่ย
อย่าลืมกด
ไลค์กด subscribe
กด
กดกระดิ่งก้องแกงก้องแกง
กด
กดอะไรอะหมดแล้วมั้ง
จะแชร์แชร์
อ๋อ กดแชร์อุ้ยมือใหม่อะน้องใหม่แล้วแบบนิดนึง กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เราลาไปก่อนสองตา Channel
ไม่เป็นไร
ส่งท้ายนะ ชอบบ๊ายบาย